ใครเคยมีปัญหาที่ทำธุรกิจแล้วพนักงานลาออกบ่อยลาออกได้ลาออกดีบริษัทคุณเป็นงี้ไหมครับที่พนักงานลาออกบ่อยๆไม่ว่าจะสาเหตุอะไรก็ตามแต่ทุกเดือนทุกเดือนก็จะมีพนักงานเนี่ยยื่นใบลาออกเสมอแล้วไม่รู้จะทำยังไงดีกับการแก้ปัญหานี้ลุงตี่คิดว่าปัญหานี้ถ้าปล่อยไว้มันจะเกิดปัญหาหนักขึ้นเรื่อยๆมันจะส่งผลกระทบต่อบริษัทแล้วก็จะส่งผลกระทบหลายๆอย่างแม้กระทั่งขวัญกำลังใจของพนักงานประสิทธิภาพในการทำงานก็จะลดลงความสำเร็จของบริษัทที่จะไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ก็จะเดินไปช้าลงช้าลงการลาออกการหมุนเวียนของพนักงานเหล่านี้ไม่เพียงแต่ขัดขวางเรื่องของกระบวนการทำงานของบริษัทเท่านั้นแต่ลุงตี่ว่ามันยังเพิ่มค่าใช้จ่ายต่างหากในการที่จะต้องสรรหาพนักงานใหม่ๆเข้ามาฝึกอบรมเข้ามาฝึกทักษะใหม่ๆหากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจหรือคุณเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลลุงตี่บอกเลยว่าสิ่งสำคัญสำหรับธุรกิจคือการเข้าใจสาเหตุที่แท้จริงแล้วใช้กลยุทธ์ในการแก้ปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้คุณได้พนักงานที่มีความมั่นคงมีความรักในองค์กรและมีส่วนร่วมกับบริษัทให้มากที่สุดลุงตี่คิดว่ามันจะเป็นวินวินมากเลยถ้าทั้งสองฝ่ายคือทั้งพนักงานและบริษัทเนี่ยสามารถจะตกลงกันอยู่ตรงกลางบริษัทก็จะได้พนักงานที่มีคุณภาพบริษัทก็จะกำไรเยอะขึ้นขณะเดียวกันพนักงานก็จะทำงานด้วยความสุขและมีผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจเพื่อทำความเข้าใจในเรื่องของผลกระทบของการลาออกของพนักงานนี่ลุงตี่อยากจะบอกให้เลยนะครับลองมองภาพว่าบริษัทของคุณเนี่ยมีบุคลากรที่มีความสามารถแต่พนักงานเนี่ยหมุนเวียนออกไปเรื่อยๆอยู่บ่อยๆแล้วคุณจะทำยังไงกับการเป็นผู้จัดการหรือเป็นเจ้าของบริษัทนั้นแม้ว่าคุณจะเสนอเงินเดือนที่สูงขึ้นมันใช่วิธีทางแก้ปัญหาหรือไม่ถ้าคุณทำแบบนี้ก็จะมีพนักงานอื่นเห็นแล้วก็ไปยื่นขอเพราะฉะนั้นเงินเดือนก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่สิ้นสุดแล้วคุณไม่สามารถปรับสภาพแวดล้อมอะไรกับการทำงานตรงนี้ได้เลยสิ่งที่คุณต้องดูก็คือหยุดแล้วก็คิดนะครับว่าเราจะทำยังไงกันถ้าคุณพร้อมแล้วเดี๋ยวลุงตี่จะเล่าให้ฟังอย่างแรกคุณต้องหาสาเหตุก่อนพนักงานลาออกบ่อยๆเนี่ยมันเกิดจากอะไรพนักงานมีความรู้สึกว่าอาชีพของตัวเองเนี่ยมันถึงทางตันแล้วใช่ไหมมันมีความก้าวหน้ามันมีข้อจำกัดอะไรเกี่ยวกับที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยพัฒนามากขึ้นสิ่งสำคัญมันก็คือคุณได้สื่อสารกับพนักงานอย่างชัดเจนไหมว่าเมื่อเขาทำงานไปถึงจุดหนึ่งแล้วเขาจะก้าวหน้าอย่างไรเขาจะทำงานเป็นทีมอย่างไรเขาจะมีการพัฒนาตัวเองอย่างไรสิ่งที่มันเป็นปัญหาของเขาก็คือเมื่อเขาไม่พัฒนาเมื่อเขาไม่ได้รับการยอมรับมันจะกลายเป็นปัญหาหนักสำหรับพนักงานเหล่านี้สิ่งที่เขาต้องตัดสินใจก็คือเขาจะเดินหน้าต่อไปที่นี่หรือเขาจะลาออกไปหาที่ใหม่ในที่สุดบริษัทคุณจะเกิดอะไรขึ้นคุณรู้ไหมครับคุณก็จะมีพนักงานที่ทำงานอยู่กับคุณเพราะว่าเขาไม่มีทางไปถ้าพนักงานมีความสามารถมีทักษะเขาก็ไปที่อื่นกันหมดปัญหาแบบนี้มันเกิดขึ้นที่ไหนที่ไหนลุงตี่ก็เห็นทุกวันดังนั้นเราต้องมีกลยุทธ์ในการแก้ปัญหาเชิงรุกที่จะแก้ปัญหาพนักงานนี้เราควรจะมอบแนวทางหรือเส้นทางที่เขาจะพัฒนาตัวเองแล้วก็ก้าวไปสู่การเจริญเติบโตมากขึ้น ของตัวเขาเองด้วย สิ่งที่เรามองเห็นและเราจะมองเรื่อยๆก็คือมันจะมีการฝึกอบรมเกิดขึ้นเยอะแยะไปหมดไม่ว่าจากการฝึกอบรมในการพัฒนาตัวเองหรือการฝึกอบรมในเรื่องของการพัฒนาทักษะต่างๆแต่สิ่งสำคัญก็คือคุณจะต้องฝึกอบรมทั้งทักษะและฝึกอบรมเรื่องทัศนคติของพนักงานด้วยคุณจะสร้างความรู้สึกดีๆให้กับพนักงานสร้างความจงรักภักดีให้กับพนักงานแล้วคุณก็จะมีพนักงานที่มีความมุ่งมั่นที่จะร่วมกันนำพาธุรกิจของคุณเนี่ยไปสู่อนาคตลุงตีว่าการเน้นย้ำในเรื่องของการสื่อสารระหว่างผู้บริหารกับพนักงานหรือระหว่างเจ้าของพนักงานให้มันมีความเข้าใจตรงกันเปิดเผยโปร่งใสทุกคนจะทราบเหมือนกันหมดภายในองค์กรแล้วก็จะมีการรับฟังข้อติชมเป็นระยะระยะการประชุมแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นกับพนักงานหรือการประชุมกับผู้จัดการตัวต่อตัวก็ดีหรือว่าเป็นกลุ่มก็ดีในเรื่องของการสร้างทีมงานก็ดีสร้างความสัมพันธ์ในองค์กรก็ดีพนักงานเนี่ยลุงตีเชื่อว่าทุกคนพร้อมที่จะช่วยกันขับเคลื่อนบริษัทไปข้างหน้าให้ได้แต่ว่าถ้าคุณไม่มีอะไรเลยที่จะทำให้เขาหน้าเข้ามาคุยกันความขัดแย้งภายในมันจะเกิดขึ้นแล้วสิ่งนี้มันจะทำให้องค์กรเนี่ยประสิทธิภาพถดถอยแต่ถ้าความสัมพันธ์มันแน่นแฟ้นมากขึ้นแน่นอนเราในฐานะเป็นผู้บริหารหรือเป็นเจ้าของก็ดีเราจะเริ่มใกล้ชิดกับพนักงานพนักงานจะกล้าที่จะเดินเข้ามาแล้วคุยกับเราแล้วบอกเราว่าปัญหามันเกิดอะไรการยกย่องการให้เกียรติการให้รางวัลในความสำเร็จของพนักงานก็จะเป็นสิ่งสำคัญอีกสิ่งสำคัญหนึ่งที่คุณจะต้องนำมาพิจารณาตลอดเวลาไม่ใช่แค่สร้างสภาพแวดล้อมที่ดีหรือมีความรู้สึกดีๆมันไม่เพียงพอหรอกครับความรู้สึกเชิงบวกของพนักงานที่มีต่อองค์กรทุกคนมีอยู่ที่ว่าคุณจะสามารถสร้างสภาพแวดล้อมให้มันสนับสนุนเกื้อหนุนพนักงานเหล่านั้นให้เขามีแรงจูงใจในการที่จะปฏิบัติงานให้ดีที่สุดหรือไม่ปัญหาของมันก็คือเมื่อเรามองไปอนาคตข้างหน้าการรักษาพนักงานในอนาคตธุรกิจต้องมีการปรับตัวตลอดเวลาเมื่อมีการปรับตัวตามสภาพแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นหรือการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นแน่นอนพนักงานจะต้องมีความพร้อมเหมือนกันในการที่จะมีความยืดหยุ่นในการปรับตัวต่างๆการเลือกที่จะพัฒนาทักษะที่ให้มันสอดคล้องกับเทคโนโลยีในปัจจุบันสอดคล้องกับภาวะการในตลาดปัจจุบันคุณต้องจัดเวลาหรือตารางการทำงานที่มันยืดหยุ่นมากขึ้นด้วยเพราะว่าถ้าคุณยังทำทุกอย่างเหมือนเดิมแค่บังคับให้เขามาทำงาน 9 โมงถึง 5 โมงเย็นมันไม่มีโอกาสที่คุณจะรักษาพนักงานดีๆไว้หรอกครับความสมดุลระหว่างชีวิตการทำงานกับชีวิตส่วนตัวของเขาก็เป็นสิ่งที่คุณต้องคำนึงถึงเช่นกันลุงตีคิดว่าไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามถ้าคุณสามารถจะดูแลพนักงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้ทักษะความก้าวหน้าในงานหรือไม่ก็ทัศนคติความรู้สึกลึกส่วนลึกที่มีความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวก็ดีหรืออะไรก็ดีมันอาจจะเกิดปัญหาทั้งสิ้นสิ่งเหล่านี้ถ้าคุณทำให้พนักงานเนี่ยสามารถเปิดเผยออกมาได้คุณก็จะสร้างองค์กรที่มีความสนุกมีความจงรักภักดีในหมู่พนักงานมันมีหน่วยงานวิจัยหลายหน่วยงานนะครับอย่างเช่นกาลับก็ดีหรือ Deloitte ก็ดีให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วม ของพนักงานในการที่จะลดปัญหาเรื่องการลาออก พนักงานมีส่วนแนวโน้มที่จะอยู่กับบริษัทมากขึ้น ถ้าคุณส่งเสริมให้เกิดวัฒนธรรมที่ดี ส่งเสริมให้เกิดการเติบโตในองค์กร มีเป้าหมายที่ชัดเจนให้พนักงานบรรลุในแต่ละปี ลุงตี่คิดว่าแนวทางเหล่านี้คุณสามารถนำไปใช้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงธุรกิจของคุณไม่มากก็น้อย ปัญหาของพนักงานที่มันลาออกเรื่อยๆ มันก็อาจจะหมดไปได้ ลุงตี่หวังว่าทุกคนจะมีความรู้เล็กๆน้อยๆเหล่านี้นำไปใช้แล้วก็ปรับปรุงองค์กรของคุณเองนะครับ หากใครมีอะไรเพิ่มเติมที่จะแนะนำเนื้อหา หรืออยากให้ลุงตี่เล่าให้ฟัง แนะนำมานะครับ เดี๋ยวเราคุยกัน